ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถค่ะ คุณเจมี่บูเฮอร์ค่ะ
สวัสดีค่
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 ะสวั
ะสวัสดี
ะ
สดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยสวยมากเลยนะคะ
โอ
จะบอ้กว่าเจอกี่ทีกี่ทีนะคะ ก็ยังสวย
ใช
แล้วอย่างนี้มี่วิธีดูแลตัวเองไงให้สวยสดใสขนาดนี้อยู่เสมอคะ
เมื่อก่อนนะคะพี่แคทเจมี่ก็ใช้วิธีไปสปาไปทำทรีทเมนต์นะคะ
อืม
เพื่อให้ตัวของเราเนี่ยคงความสวยขึ้น
อืมอืม
แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรายุ่งแล้วก็ช่วงไหนที่เราไม่มีเวลาเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ได้ไปบ่อยและจะไม่ได้ผลเลย
อืม ใช่ใช่สปามันต้องไปบ่อยๆ
อืม
ใช่
ต้องให้เวลานิดนึงใช่ไหม่คะ
นะคะ ใช
ก็เลยไม่เอาแล้วไปสปา เปลี่ยนวิธีมาดูแลตัวเองด้วยตัวเองทำที่บ้านดีกว่านะคะโดยเฉพาะทรวงอกของเราเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ดูแลเป็นพิเศษเลย
อืม อืม โอ้
แล้วเมื่อก่อนนี้เด็กๆเราจะปล่อยปละละเลยมากแต่พอ่
ใช
อืม
อายุเรามากขึ้นนะอุ๊ยเผลออีกทีนึงตายแล้ว
ตายแล้วลืมดู
ต้องฟื้นฟู
ลืมลืมไปลืม
โดยด่วนเลย
โอ้ยตายแล้วแล้วอย่าง
ไป
ค่ะ
นี้อยากจะรู้จังเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเป็นอะไรแบบไหนช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะพี่แคทจะมีแนะนำตัวนี้เลยนะคะ artiscent
อืม
เป็นครีมกระชับทรวงอกนะคะของ
ค่ะ
artiscent เนี่ยดีมากๆเลยคือสกัดมาจากสารธรรมชาตินะคะแล้วก็ผ่านผลการวิจัยมาดีแล้วนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยก็จะดูกระชับมากขึ้น สารสกัดในเนื้อครีมเนี่ยจะช่วยกระชับผิว
อ
ขึ้นมาเองเลยื
อืม
ม
ค่ะ
อ๋อ
อุ๊ย
แล้วก็ครีมตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยเปลี่ยนสีผิวให้สวยงามอีกด้วย
ดูสดใสแบบนี้ใช่ไหม
นี่ไง
ค่ะ
เออ
เปล่งปลั่งสวยงาม
เออเออ
คือนอกจากว่าจะดูแลผิวพรรณแล้วเนี่ยนะ ผิวบริเวณหน้าอกเนี่ย อย่าลืม
ใช
โอ้โห
อ๋
่
ไม่
อนี่ลืมไม่
อืม
ได้อิ่มเอิบธรรมดาอิ่มเอิบแบบสดใสบลิงก์มีออ
ได้ นี่สวย
ออร่า
ร่า
สวยเหมือนดารา
อ่า
เออ
ต้องบอกว่าสวยเหมือนดารา สุดท้ายนะคะอยากจะเจมมี่เนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างดีกว่าว่าทำไมจะให้ได้สวยขนาดนี้
ค่ะ
อืม
อืม
ก็อยากฝากสาวๆนะคะ อย่าดูแลผิวหน้าของเราไม่เหี่ยวย่นอย่างเดียวจนลืมดูแลทรวงอกนะคะเจมี่ก็ใช้ Bust Firming ของ artiscent เนี่ยจนได้ผลจริง และก็อยากบอกต่อค่ะ
แน่นอนค่ะ อกกระชับสวยได้รูปนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ สวยมั่นใจด้วยตัวคุณเองนะคะ กับครีมกระชับทรวงอก artiscent ค่ะนะคะ Shop at Home ในวันนี้นะคะ ให้คุณมีทรวงอกสวยในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้เพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น อะไรคะ
นี่ Body Reshape and Firm Cream อีกหนึ่งหลอดแบบนี้
โอ้โห
หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มูลค่าถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ยังไม่พอค่ะ Shop at Home ทั้งทีเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เรายังมีอีกนะคะ นี่เลยค่ะ Rejuvenating Face Mask นะคะ มาสก์บำรุงผิวหน้าสูตรพิเศษอุดมไปด้วย Marine Collagen แล้วก็อะโลเวล่าหนึ่งกล่องอันนี้มูลค่า หกร้อยหกสิบบาท ในนี้จะมี สองชิ้นด้วยกัน นี
อืมโอ้ตายแล้วนะคะ
่
แถมมากมายเลย
เลิศมากโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ
อืม
อย่าช้าอย่าลังเลนะคะ โทรเลยดีกว่าตอนนี้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะคะ อีกครั้งได้ไหมคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ
เดี๋ยวเราไปโทรกันเลยดีกว่า แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณเจมี่มากๆเลยนะคะ
โอเคเลย
ที่ให้เกียรติมาในรายการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเวลาหมดแล้วอ่ะไม่อยากจะไปเลยอยากจะคุยกันต่อว่าจะได้สวยอย่างเขาบ้าง
ขอบคุณค่ะ ไม่แต่อยากจะไปอยากจะไปนวดแล้วเออ
เอาเหรอเหรอเหรอได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวคราวหน้าคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะที่จะช็อปคิดถึง Shop at Home ค่ะ สถานีช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ